เราจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจได้เนี่ยมีเงื่อนไขก็ต้องมีสมาธิที่ถูกต้องยังมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางยังหลวงพ่อรวมเรื่องปัญญากับเรื่องสมาธิรวบอยู่ในประโยคที่ต่อกันให้เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางถ้าเรามีสติรู้กายรู้ใจเราได้สมถะ ถ้าเราเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริงนั่นวิปัสนานี่จะทำวิปัสนาได้ต้องมีสมาธิมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยประโยคเดียวนี้คลุมทั้งสมถะท,ทั้งวิปัสนาะแล้วก็บอกเคล็ดลับในตัวสำคัญที่จะทำให้เราเจริญปัญญาได้คือสมาธิที่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลาง ประโยคที่หลวงพ่อพูดสั้นๆนั่นแหละถ้าเอาไปปฏิบัตินะครอบคลุมการปฏิบัติที่สำคัญไม่หมดละ